สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของกอยนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ ไม่ได้เข้ามาทำ YouTube เลยเนาะเพราะว่า ขี้เกียจนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็กลับมาแล้วนะคะ ปี 2025 นะคะ เป็นปีใหม่เนาะช่วงนี้ก็คืออากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนกอยก็เลย ปลูกผักไว้หน้าบ้านเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูแปลงผักของกอยกันนะคะ ไปดูด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักของกอยนะคะ ที่กอยแต่ก่อนนะกอยปลูกต้นกุหลาบเอาไว้แต่ว่ากุหลาบตายไปแล้วนะคะต้น <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแปลงผักสลัดนะคะ อันนี้ก็คือการ ปลูกครั้งแรกของกอยนะคะ ดู เขียวมาก แล้วก็สวยด้วยนะคะ ไม่มีแมลงรบกวน อันนี้กอยไม่ได้ปลูกแบบใช้สารเคมีนะคะ ทุกคน ปลูกเป็นแบบว่าใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะคะ ก็คือกอยซื้อแบบเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆมาปลูกนะทุกคน แต่ว่า เนี่ยเวลาแบบ ขนส่งเขาขนส่งมาอากาศมันร้อนนะคะ ต้นกล้ามันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหี่ยวนะทุกคน พอมาปลูกมันก็เลยได้ประมาณนี้มันไม่ได้เป็นแบบกอใหญ่นะคะ แต่ก็มันเป็นการปลูกครั้งแรกของกอยนะ เดี๋ยวต่อไปคิดว่า อาจจะซื้อเป็นแบบว่าเมล็ดมาปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกอยจะพาไปดู ผักอย่างอื่นที่กอยเพาะเมล็ดนะคะ และนี่คือผักที่กอยเพาะเมล็ดนะทุกคน มันคือ บวบเหลี่ยมนะคะ โตดีมาก อันนี้คือเลื้อยขึ้นเสาแล้วนะคะ แต่ก่อนตรงนี้ก็คือ เป็นต้นองุ่น กอยปลูกองุ่นไว้ตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ค่อยโตนะ ก็เลยคิดว่าเอาออกแล้วก็ปลูกผักดีกว่านะคะ เนี่ย ไม่ได้ใส่สารเคมีเหมือนกันนะคะ ก็คือดีมาก ตรงนี้ก็คือมีพื้นที่เหลือก็เลย เอาผักสลัดที่กอยบอกว่ากอยซื้อเป็นต้นกล้ามาปลูกนะคะ โตดีมาก กอยคิดว่าเดี๋ยวเราคงได้แบบ เก็บผักแล้วนะคะ คิดว่าพรุ่งนี้จะเก็บไปให้หม่าม้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะว่าง ก็จะไม่ได้ใส่อะไรแล้วนะคะ เพราะว่า ต้นบวบจะได้แบบได้รับสารอาหารเต็มที่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นผักที่กอยเพาะจากเมล็ดที่เราซื้อมาจากตลาดอะค่ะ ซื้อพริกซื้อมะเขือมาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นต้นพริกนะคะ ซื้อพริกซื้อมะเขือมาแล้วก็เอามาแกะเมล็ดนะคะ แล้วก็มาปลูก มันก็งอกนะทุกคนดู นี่คือมะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆที่เราเอาไปใส่ในข้าวผัดนะคะ ได้หลายต้นมาก ฝั่งนี้ก็มีนะคะ มีพริกมีมะเขือนะคะ ปลูกง่ายนะทุกคนแค่แบบเอาเมล็ดมาแล้วก็มาหยอดก็ขึ้นแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นผักสลัดเหมือนเดิม ผักสลัดไม่มีแมลงกินเลยนะทุกคน ก้อยไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง แต่ว่าคือผักเขาแบบ สวยแล้วก็ใบเขียวมากนะคะ ปลูกกับต้นบวบ ต้นบวบเหลี่ยมนะคะ นี่ ยอดสวยเลยเห็นไหม แล้วก็ถัดมาด้านข้างนะคะ จะเป็นถั่วแขก ถั่วแขกอันนี้ก็ซื้อเมล็ดที่เป็นซองมานะคะทุกคน แล้วก็มาปลูก แต่ว่าดูต้นเขาไม่ค่อยจะใหญ่นะทุกคนของกอยอ่ะ เป็นการปลูกครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เนี่ย ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้กินไหมนะทุกคน <laughs> อันนี้คือปลูกถั่วแขกครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เพาะจากเมล็ดเนาะ อันนี้เป็นพริกฮาบาเนโร่แดงนะคะ กอย ซื้อเมล็ดมานะคะ แล้วกอยก็เอามาปลูก มาเพาะนะคะ เนี่ย กำลังโตเลยนะคะทุกคน ใบพริกเขาจะไม่เหมือนใบพริกจินดานะทุกคน มันจะเป็นแบบ ใบใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโตดีให้กอยได้แบบมีโอกาสได้กินลูกหรือเปล่านะ ส่วนข้างๆ อันนี้นะคะ เป็นผัก ใบกะเพรานะทุกคน มันขึ้นเองนะคะ ต้นขึ้นเองแล้วก็คือเป็นกะเพราแดง คือแต่ก่อนอ่ะ กอยซื้อใบกะเพรามาจากตลาด แล้วกอยก็กิ่งมาปักนะคะ แล้วทีนี้มันแก่แล้วเมล็ดมันก็ปลิวมาตกใส่กระถางนี้ ก็เลยปลูกเลย แต่ก่อนกระถางนี้ไม่ใช่กระถางกะเพรานะคะ เป็นกระถางของต้นอื่นนะคะ แต่ว่าพอต้นกะเพราโตขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็เลยเก็บต้นกะเพราเอาไว้ เอาต้นอื่นออกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกเมล็ดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงปลิวแล้วก็ไปเกิดใหม่อีก ที่กอยบอกว่ากอยซื้อเมล็ดมาเพาะใช่ไหมคะ เนี่ยกอยเพาะใส่ในถาดหลุมแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นแบบพริกที่ยังไม่ได้ปลูก อันนี้เป็นฮาบาเนโร่นะคะ แล้วก็นี่ก็คือ มะเขือเทศแล้วก็พริกจินดา คือกอยเพาะแบบเต็มทุกหลุมตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ค่อยไปแยกเอานะคะ ปลูกใส่กระถาง ก็จะได้ประมาณแบบตรงนู้นเนาะ ยังจัดสวนไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ลองทำดูสำหรับมือใหม่เนาะ กอยก็ปลูกไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าชอบนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นมะละกอนะทุกคน กอยตัดมันไปแล้ว เพราะว่ามันสูงมาก สูงแบบ สูงเกินกำแพงอีกอะ ทีนี้พอเราตัดไปใช่ไหมคะ เนี่ย เขาก็จะงอกกิ่งใหม่ขึ้นมา แต่อันเนี้ยงอกได้แป๊บเดียวค่ะ เห็นไหม ลูกมันออกมาแล้ว ดูออกง่ายมาก ส่วนอีกต้นหนึ่งก็คือตัดไปเหมือนกันนะคะ เห็นไหม จริงๆมันสูงแบบสูงเลยไปแล้วทีเนี้ย เวลาถ้าใบมันร่วงมันหล่นไปนอกกำแพงก็ ว่ามันไม่ค่อยดีนะ ก็เลยตัด ทีนี้พอตัดน้องเขาดู เขาแตกกิ่งออกมาเยอะมากนะทุกคน เยอะแบบเยอะสุดๆไปเลยอะ ทำไมถึงแตกกิ่งเยอะใช่ไหมคะ ได้ใบเยอะมาก ก็มีเคล็ดลับเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะ ว่าก้อยทำยังไง นี่คือมะละกอต้นที่ก้อยตัดออกนะทุกคน ตัดนานแล้วนะคะ แล้วก็เคล็ดลับของการทำให้ต้นไม้มีใบงอกดีก็คืออันนี้ค่ะ น้ำดำๆอันนี้นะทุกคน มันไม่ใช่อะไรนะคะ มันคือปุ๋ยคอกผสมกับน้ำ แช่ทิ้งไว้1คืนนะคะ แล้วก็เอามาผสมรดน้ำต้นไม้ตอนเช้านะคะ คือ อาจจะทำ7วันครั้งหนึ่งหรือว่า3วันครั้งหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ก็คือผสมน้ำ แล้วเอาไปรดนะคะ ไม่ใช่แต่ว่าตอนที่เราปรุงดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมด้วยเวลาปลูกต้นไม้ใช่ไหม แต่ว่าระหว่างที่เราปลูกมาเรื่อยๆธาตุอาหารมันก็จะหมดไปเรื่อยๆถูกไหมคะ เราก็เลยเอาปุ๋ยคอกมาผสมน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ ส่วนอันนั้นนะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเอาไว้ฉีดพ่น แต่ก้อยก็ ไม่ค่อยได้ฉีดนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ปุ๋ยคอกง่ายกว่า เพราะว่าผสมน้ำแล้วก็รดน้ำได้เลยนะคะ ส่วนหน้าบ้านก้อยก็ ประมาณนี้เลย รกๆหน่อยนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก้อยพาเข้าสวนหน้าบ้านนะคะ ก็คือ การที่เราได้เห็นอะไรเขียวๆ ได้เห็นต้นไม้ที่เราปลูกเองเจริญงอกงามได้ดีอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราดูมีความสุขดีนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ลองเพื่อนๆลองปลูกดอกไม้แซมไปนิดนึงเนาะ จะได้มีสีสันในสวนด้วยนะคะ ของก้อยก็คือปลูกต้น อันเนี้ยต้นอะไรก็ไม่รู้ซื้อมา 35 บาท แล้วเขาทนมาก เราก็เลยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก้อยก็พาทุกคนดูเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าก็จะพามาอัปเดตสวนผักของก้อยใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ